อีกจุดหนึ่งทันทันเป็นไงบ้างทัน ดูนี่ฮะ
อ้าว เปียกแล้วเนี่ย เต็มตัวแล้วเนี่ย แป้งเปิ้ง
อ่า นี่หลายคนเป็นห่วงทันนะหน้าตาดีแล้วไปยืนอยู่กลางข้าวสาร
ไม่เหลือค่ะ
อ่าอ้าวทันจอยไม่ทันเชิญฮะ
ครับบรรยากาศที่ข้าวสารตอนนี้เรียกว่าคึกคักมากแล้วก็จอยมากนะครับคือถ้าเห็นบรรยากาศนะครับจะเห็นได้ว่ามีคนเนี่ยเริ่มทยอยเข้ามาที่ถนนข้าวสารแล้วนะครับซึ่งแม้วันนี้เป็นวันแรกของสงกรานต์แต่ว่าก็ถือเป็นวันที่สองของที่นี่นะครับมีทั้งชาวไทยนะครับชาวต่างชาติเข้ามาโดยเฉพาะชาวจีนนะครับที่เรียกกันว่ามาเหมาร้านกันเลยทีเดียวซึ่งแต่ละคนนะครับก็จะมาในชุดสีสันครับมีกางเกงลายช้างนะครับทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสนุกมากนะครับแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอมางานสงกรานต์โดยเฉพาะนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยครับอากาศร้อนมากทีมข่าวของเรานะครับก็ได้เข้าไปพูดคุยกับนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดี๋ยวเราลองไปฟังบรรยากาศกันครับ
ไม่กลัวไม่กลัวค่ะ ไม่มีแล้วโควิด ไม่กลัวแล้ว ตั้งหน้าตั้งตาแต่งหน้าเต็มมากแต่ตอนนี้ไม่สวยแล้ว มาเยอะค่ะมาหกคน ยกเพื่อนมาเลยเพื่อน เพื่อนเป็นคนต่างจังหวัดด้วยแต่ว่าไม่กลับบ้านเพราะว่ามาเล่นน้ำที่นี่ ว่าจะมาทุกวันค่ะ เพราะว่าอัดอัน
อีกไฮไลท์หนึ่งนะครับเมื่อช่วงบ่ายนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่ากทมก็ได้มาเป็นประธานเปิดงานสงกรานต์วิถีไทยที่นี่นะครับซึ่งผู้ว่าชัชชาติก็บอกว่าขอให้เปียกอย่างเต็มที่นะครับมีความสุขนะครับแล้วก็สิ่งร้ายๆเนี่ยก็ให้เทไปกับน้ำแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยโชคดีนะครับในวันปีใหม่ไปฟังเสียงผู้ว่าชัชชาติกันครับ
Welcome everyone to Bangkok. I hope you have a good time here for Songkran. So let's get wet. Let's get let's get wet. Okay? Bye.
ส่วนมาตรการตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็แนะนำว่าให้ยึดหลักสี่ปนะครับที่เราเคยนำเสนอไปนั่นก็คือห้ามโป๊ห้ามเปลือยห้ามปะแป้งแล้วก็ห้ามใช้ปืนฉีดน้ำความดันสูงนะครับซึ่งรอบๆเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่กระจายกำลังอยู่ด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับ ครับพี่ไก่พี่ตูนครับแล้วตอนนี้นะครับก็ถือว่าคึกคักนะครับคนเนี่ยเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับถ้าเข้าไปด้านในเนี่ยจะเห็นได้ว่าค่อนข้างแออัดครับตอนนี้ผมก็ขอตัวนะครับเดี๋ยวไปเล่นน้ำสงกรานต์กันต่อครับ นี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ถนนข้าวสารครับคุณปรินดาคุณภาสิทธิ์ครับ